ช่างแอร์จะแนะนำวิธีการตั้งช่องสัญญาณรีโมทของ แอร์ Carrier นะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งในห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วมันยิงรีโมทนะยิงทีเดียวมันติดพร้อมกันทั้งสองเครื่อง จริงๆมันมีวิธีการแยกช่องสัญญาณนะครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับช่างแอร์จะแนะนำวิธีการตั้งช่องสัญญาณรีโมทของ แอร์ Carrier นะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งในห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วมันยิงรีโมทนะยิงทีเดียวมันติดพร้อมกันทั้งสองเครื่อง เพราะโดยปกติรัศมีการส่งสัญญาณเนี่ยก็จะไกลพอสมควรนะครับ หากเรายิงไกลๆเนี่ยก็จะติดทั้งสองเครื่องเลย เราต้องไปจ่อๆนะครับ หากเรากรณีเราต้องการจะเปิดแค่ทีละเครื่องนะครับ ดังนั้นจริงๆมันมีวิธีการแยกช่องสัญญาณนะครับ ก่อนหน้านี้ช่างแอร์ได้เคยทำของ Daikin ไปแล้วเกี่ยวกับการตั้งช่องสัญญาณรีโมทนะครับ ตอนนี้มาดูของ Carrier กันบ้างนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับ เทคนิคที่ช่างแอร์จะแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดก็คือ กรณีมีแอร์สองตัว ช่างแอร์แนะนำว่าปิดเบรกเกอร์แอร์หนึ่งตัวไว้ก่อน แล้วอีกหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เป็นช่อง standard ช่องเดิมนะครับ อ่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แล้วก็รีโมทก็วางเอาไว้เลยนะครับ ส่วนอีกเครื่องที่ต้องการจะเปลี่ยนช่องให้เปิดเครื่องเอาไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องที่ตัวเครื่องนะครับ เมื่อกดปุ่มเปิดเครื่องที่ตัวเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการหยิบรีโมทตัวที่ต้องการจะเปลี่ยนช่องขึ้นมานะครับ นะครับ จากนั้นให้ทำการถอดฝานะครับ ถอดฐาน ถอดรางถ่านนะครับ กดปุ่มเช็คค้างเอาไว้ครับ กดค้างไว้เลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีปุ่มเช็คเห็นไหมครับ กดค้างเอาไว้ครับ จากนั้นกดปุ่มโหมดครับ โอเคครับ มันจะขึ้นเป็นตัว B นะครับ ตอนนี้นะครับให้เรายิงใส่เครื่องด้วยนะครับ เครื่องจะมีสัญญาณตอบรับแล้วก็จะติดขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นก็กดปุ่มเปิดดูนะครับ มันว่าจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ สัญลักษณ์ B ก็จะปรากฏขึ้นมาตลอดที่ตัวรีโมทนะครับ แบบนี้เลย โอเค ถ้าเป็นช่องหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ มันจะติดขึ้นไปอยู่ตลอดนะครับ เป็นตัว B เสร็จถ้าเป็นช่อง M มันจะไม่ติด การเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมก็ทำเหมือนกันครับ กดปุ่มเช็คค้างเอาไว้ครับ จากนั้นกดปุ่มโหมด โอเค มันจะไม่มีตัว B ติดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็กดใช้งานตามปกติ โอเคครับ แค่นี้ก็จะเป็นกลับมาเป็นช่องเดิมนะครับ ตอนที่กดปุ่มโหมดเนี่ยให้ยิงใส่ตัวเครื่องที่เราต้องการจะตั้งช่องด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับการตั้งช่องรีโมทใน Carrier ก็มีประมาณนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ